ชิ้นแรก อยู่ใน นี้เลย ชิ้นแรก นี่ระดับพิเศษนะ ชิ้นที่สองใต้นี้ เปิดคลิปเขาก็ตามหาตามด้วยเลย ชิ้นที่สามบนนี้เลยนะ อันต่อไปนะครับ อยู่อีกอันอีกด้านหนึ่งโอเค ใช่หรือเปล่าเออตรงนี้หรือเปล่าวะ เอ๊ะ มีไหม อ๋อนี่ไงนี่ไง ใต้ล่างใต้ล่าง ได้ครบได้อีกอันต่อไปมันอยู่ในนี้หรือเปล่า ดูกันดูกันอยู่ในนี้ปะ มีไหมเนี่ยอ๋อนะ คือเราต้องมาเอาบัตรหลังตู้นี้ก่อนใช่ไหมคะเสร็จปุ๊บก็ จะอยู่ในนี้หรือเปล่าดูก่อน นี่ไง จึ๊บ ได้แล้วอีกหนึ่งอัน ป่าก็ต้องน่าจะอยู่ใต้น้ำตกปะ รู้ค่อยไงวะ งานหนึ่ง ก็เจ็ด อันที่แปดอยู่ตรงนี้นะครับทุกคน อย่างนี้เลย ก็ อันนี้น่าจะมีอีกหนึ่ง โอเคได้ยินเยอะ อันต่อไป ไหนวะ ได้นี้แน่เลย เดี๋ยวเจอแล้วเจอแล้วไหนวะ เดี๋ยวตกเรือนะครับ อันต่อไปอยู่ในนี้นะครับ มารับกัน อันที่สองอยู่ในห้องลับตรงตรงนี้นะ ตรงนี้หนึ่ง ตรงนี้อีกหนึ่ง ตรงนี้หนึ่ง อะไรวายอยู่แถวนี้ด้วยอะไรวายอยู่แถวนี้ เจอแล้วหนึ่ง ไป อันต่อไปตรงนี้ อันต่อไปอยู่ตรงนี้นะ สิ่งที่อยากให้โดดง่ายขึ้นเราต้องวางบันไดอ่ะ บนนี้อีกหนึ่ง ต่อไปอยู่ตรงนี้นะ เอา เอาไม่ได้ว่ะ อันนึงอยู่ตรงนี้นะ นี่ โอเคตรงนี้หนึ่งอัน ตรงนี้อีกหนึ่ง เข้าไปไม่ได้เข้ายาก เข้าละ โอเค อันนึงอยู่ตรงนี้ จุดนี้ ตรงนี้หนึ่งนะครับ ตรงนี้หนึ่ง เก็บดีกว่า ตรงนี้อีกหนึ่งแล้วก็ ขึ้นไปเอาได้เลย